อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก้อยค่ะ ก้อย Create in Texas ค่ะ สิ่งที่ก้อยชอบในฤดูสปริงเนี่ยนะคะ นอกจากการเริ่มปลูกต้นไม้สีสันแห่งดอกไม้ต่างๆ แล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการกินค่ะ อาหารที่ก้อยพูดถึงนี่ก็คือ crawfish ค่ะ crawfish หรือ crayfish เนี่ยนะคะ ซึ่งคนทางใต้โดยเฉพาะรัฐลุยเซียนาเนี่ยนะคะ เขาจะเรียกว่า mudbug นะคะ เพราะว่าหน้าตามันคล้ายๆแมลงอะนะคะ แต่ว่ามันเป็นสัตว์น้ำค่ะ มันก็คือกุ้งก้ามกรามชนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวมันจะเล็กๆค่ะ มันจะอาศัยอยู่ในตามหนองน้ำตามคูตามบึงนะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ในรูลึกลงไปประมาณฟุตถึง2ฟุตเลยล่ะนะคะ อันนี้เป็นรังอะไรนะ บ้าน crawfish <laughs> เรียกว่าอะไรอะ
รูมันอะ
รูมันใช่ ตอนนี้มาเยี่ยมเพื่อนนะคะ ตรงนี้เป็นห้องทำงานช่างไม้อะค่ะกำลังวุ่นกันอยู่เลยค่ะ What are you making?
We're making some
Bed
cedar flower beds. This is leftover wood from me building fences. If I went and bought this wood, these would be very expensive. But yeah.
เป็นไม้ที่เขาเอามาทำรั้วนะคะทำรั้วบ้านนะคะ อันนี้มันเป็นเศษเหลือ ก็เลยเอามา
เหลือก็เลยมาทำ
ใช้ให้เป็นประโยชน์เนาะ
กระถางใช่ไหม
ใช่ กระถางต้นไม้
We will take you to Thailand in the video. Right now you in the YouTube channel.
Oh, really? Oh my God, that's so cool.
You want to come this way? Say hi.
Yeah.
Hi.
So pretty girl.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านอาหาร seafood นะคะ ชื่อว่าร้าน Crazy Island Swamp Shack นะคะ
K
เป็นร้านอาหารสไตล์
Yep.
seafood แต่ว่าที่เด่นๆก็คือของร้านนี้ก็คือสงสัยจะเป็นจระเข้นะไม่ใช่ crawfish นะ วันนี้จริงๆเราตั้งใจจะมากิน crawfish กันนะคะ crawfish ที่นี่อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
แต่ ใช่ก็มีหลายสาขาด้วย ใช่ แต่เขาดัง crawfish มาก
ต้องให้คนพื้นที่ดีกว่าพูดนะคะ
I've been here before. I didn't order crawfish last time I was here. This is gonna be the first time I get crawfish here.
So what you order when you been here?
I think I got fried shrimp. Fried.
<laughs> Have you ever tried the alligator
No, I have not.
meat? No.
No.
ที่นี่มันตลกมากเลยอ่ะ มันมีเมนูหนึ่งเห็นไหม เป็นค็อกเทลนะ แต่มันเป็นกุ้งเสิร์ฟเข้าด้วยอ่ะกุ้งต้มอะ
ก็เหมือนกับที่เราไปกินตอนนั้นไงอะไรนะ
เออ
Michelada คล้ายๆ michelada แต่อันนี้มันเป็น
อ๋อ อ่าฮะ
Bloody Mary cocktail
Bloody อ่าฮะ
shrimp cocktail นะคะ
มีกุ้งอยู่หกตัว
ที่โต๊ะนู้นเขาสั่งอะนะ
เห็นละลุงจกใหญ่เลย
มาแล้วค่ะ ว้าว look at this
ว้า
ว้าว
ว
Crawfish เนี่ยนะคะจะมีมากในช่วงสปริงไปจนถึงฤดูร้อนนะคะ ส่วนช่วงที่เหมาะที่สุดสำหรับการทาน crawfish เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเดือนเมษาไปจนถึงเดือนมิถุนายนนะคะ
Tortilla chip ที่ทอดกรอบอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเขา
แล้วเขาราดมากับเครื่องอะไร
เป็น seafood ก็มี crawfish มี shrimp มี
อ่า
เอ้ยอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
ข้างบนนี้ก็จะมี crawfish แล้วก็มีเนื้อกุ้งอะนะคะ
อันนี้เราไม่เคยลองนะคะ
มีกุ้งมี crawfish
วันนี้เราจะลองนะคะ
ซอสคล้ายๆน้ำพริกบ้านเราเลยอะมัน
อืมเหมือนน้ำพริกหนุ่มเลยอ่ะ
คล้ายน้ำพริก เดี๋ยวๆขอดูด้วยหน้าตาคล้ายๆน้ำพริกหนุ่มเลยอะ
แต่ taste ก็เหมือนน้ำพริกหนุ่มเลยค่ะอือหือ
จริงอะมันก็ทำมาจากพริกฮาลาปิโน่นะคะ เป็นซอส โอ้โห crawfish หวานมากเลยค่ะ
อือหือ เหรอยังไม่ลองเลยลอง crawfish มันได้กินแต่ปู
หวาน หวานมาก
โอ้ตัวใหญ่ ดีนะ
It's starting to get serious. I ain't playing no more.
ลูก
I'm gonna eat.
เขา อาหารฝรั่งนี่นะคะ จะชอบจิ้มจิ้มเนยนะคะ เนยละลายอะเราจิ้มเนยมั่ง
เหรอ
อืม
มันต้องจิ้มเนยเนาะ
อืม
ก็มันก็ใส่เนยมาแล้วนะในเนี้ย ที่เขาต้มเนี่ยแล้วเขาก็ใส่ลงไปแล้วนะ แล้วเขาให้เรามาอีกอ่ะตัวเอง
extra ไง
อืมสดมาก
เลอะเทอะมาก Crawfish เนี่ยนะคะ เนื้อเขาก็จะมีอยู่นิดเดียวเองอะนะคะ ส่วนวิธีการทาน crawfish ของคนอเมริกันนะคะ เขาจะไม่ทานหัวนะคะ คือเขาจะเด็ดหัวทิ้งไปเลย แล้วก็จะแกะทานแค่เนื้อนะคะ จะมีบางคนเท่านั้นนะคะ ที่จะทานดูดหัว คือดูดเอามันที่หัวนะคะ
เขาก็จะบิดอย่างนี้ เขาก็จะบิดหัวทิ้งไปเลย แค่นี้แล้วก็แกะเอาเนื้อมันแบบนี้นะคะ แล้วก็จับหางแน่นๆ แล้วก็ดึงเนื้อมันออกมาอย่างเงี้ย แล้วขี้มันไส้มันก็จะหลุดออกมากับหางนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มีแค่นี้คือตัวหนึ่ง
A few moments later.
ดูค่ะสภาพที่เรากินนะคะ เหลืออยู่เท่านี้ค่ะ เหมือนโคลนเลยนะเนี่ย
เออดูดิ มันข้นมากเลยทั้งพริกทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยพริกกับเนยเนาะ
เครื่องเทศอ่ะ
เครื่องเทศเขาอะ
คาจุน
ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปวิดีโอของก้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ก้อยด้วยนะคะ แล้วคลิปวิดีโอหน้าเราจะพาไปกินไปเที่ยวไปลุยที่ไหนในเท็กซัส อย่าลืมติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ